ครับก็เพื่อนๆท่านใดมองหารถ Suzuki Ciaz นะครับ มือสองครับกำลังจะตัดสินใจซื้อรถสักคันนะครับก็มองหารถ Suzuki Ciaz หรือยี่ห้ออื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ค่ายไหนนะครับก็อันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องรถ Suzuki Ciaz นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อรถ Suzuki Ciaz มือสองครับ ว่าจะตัดสินใจซื้อ ว่ามันจะดีไหมคุ้มไหมนะครับก็นพรเดี๋ยววันนี้นพรก็จะมา คุยให้ฟังนะครับว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆ จะซื้อรถ Suzuki Ciaz มือสองสักคันนะครับก็จะแนะนำนะครับ เพื่อนๆก็จะซื้อ Suzuki Ciaz มือสองราคาไม่แพงนะครับ Suzuki Ciaz มือสองนะครับก็ราคาจะอยู่ที่ ถ้าเป็นเกียร์กระปุกนะครับเอาเกียร์กระปุกก่อนนะครับเกียร์กระปุกปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับก็จะอยู่ประมาณแสนแปดแสนเก้านะครับก็เป็นรถที่ค่อนข้าง ราคานี่หายากนะครับราคาแสนแปดแสนเก้า ถึงสองแสนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนขายนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆจะได้ราคานี้ เพื่อนๆต้องซื้อจากเจ้าของรถนะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่เต็นท์ก็ราคานี้ไม่ได้นะครับราคาเต็นท์ก็จะอยู่ประมาณ สองแสนกว่า สองแสนห้า สองแสนสาม นะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆไปซื้อ จากเจ้าของรถที่เขาขายเองนะครับก็จะได้ราคา อ่าเนี่ยครับประมาณแสนแปดแสนเก้าถึงสองแสนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ขายนะครับขึ้นอยู่กับปีรถด้วย อ่าเพราะว่าเกียร์กระปุกก็เป็นรถที่ ขับสนุกนะครับแต่ผมก็ไม่เคยขับเกียร์กระปุกนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เป็นรถอ่าเกียร์ออโต้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมองหารถ Suzuki Ciaz มือสองครับ อ่าที่เป็น ตัวท็อปตัวรองท็อปหรือตัวเริ่มต้นนะครับอ่าเกียร์ออโต้นะครับ ราคานะครับมันก็จะอยู่ประมาณอ่าสองแสน ถึงสามแสนห้านะครับถ้าถ้าเป็นปีใหม่ๆครับปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุดนะครับราคาตัวท็อปมันจะอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่น ใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆหามือสองครับรถประมาณอ่าปี ปีสองปีครับมันจะอยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับอันนี้อันนี้ สี่แสน กว่านี่ซื้อที่เต็นท์นะครับก็เต็นท์จะอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนสองหมื่น สี่แสนถ้วนถ้าไปเจอเจ้าของขายเองนะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น ประมาณ สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่น หรืออาจจะ สามแสนเก้าหมื่น สามแสนแปดหมื่น ก็นี่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายนะครับนพรก็ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายนะครับเราจะมาบอกว่าราคานี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายถ้าเพื่อนหารถปี อ่า สมมติปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับรถก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น สองแสนสามหมื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็คือเป็นตัว อาร์ เอส รุ่นแรกๆครับก็ราคาก็หกแสนกว่าถ้าถ้ามือสองครับถ้าไมล์เยอะๆนะครับไมล์ประมาณแสนแสนกว่านะครับเขาก็จะขายอยู่ประมาณอ่าไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น นะครับปี สิบห้า ปี สิบหก นะครับอ่าเป็นตัวท็อปหรือหรือไม่ใช่ตัวท็อปเป็นตัวเริ่มต้น ปี สิบห้า ปี สิบหก ก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสอง สองแสน สองแสนสาม นะครับ ไม่เกินนะครับ อันนี้ก็ซื้อจากเจ้าของขายเองนะครับ ถ้าซื้อที่เต็นท์ก็ไม่ได้นะครับ ที่เต็นท์จะอยู่ประมาณ สองเจ็ด สองห้า สองเก้า ถึง สามแสน อ่า ถ้าเป็นปี สิบแปด ปี สิบเก้า หรือปี สิบเจ็ด ครับ ก็ซื้อเต็นท์จะอยู่ประมาณ สามแสน กว่า สองแสน กว่า ถ้าซื้อเจ้าของขายเองนะครับ เจ้าของขายเองก็จะอยู่ประมาณ อ่า สองแสน ถึง อ่า สามแสน นะครับ ก็หลักๆที่ผมดูในกลุ่มนะครับ ที่ อ่า เจ้าของขายเองนะครับ ปี สิบเจ็ด สิบแปด ก็เขาจะขายอยู่ประมาณ สองแสนสาม สองแสนสี่ สองแสนห้า อ่า บางคนก็ขาย สองแสนหก สองแสนเจ็ด ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ก็ราคานี้ อ่า รถ Suzuki Ciaz มือสอง ราคานี้หาไม่ได้นะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าเราไปซื้อรถ อ่า ตลาดนี่ก็ไม่ได้นะครับ รถปี สิบเจ็ด สิบแปด ก็ราคาก็ต้องมี สามแสน กว่าถึง สี่แสน นะครับ อ่า ถ้าเราไปซื้อรถตลาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ได้ เน้นว่าจะขับรถตลาดหรือ หรือมองหารถสักคันนะครับ ก็ Suzuki Ciaz ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ก็นพรก็นี่นพรก็ไปดูจากในกลุ่มนะครับ เพราะนพรก็อยู่ในกลุ่มของรถ Suzuki Ciaz ก็เห็น อ่า ในกลุ่มเขาขายกันนะครับ ประมาณ อ่า แสนแปด แสนเก้า ถ้าเป็นเกียร์กระปุกนะครับ ถึง สองแสน สภาพใหม่ๆครับ รถปีใหม่ๆ ไม่ ไม่น้อย วิ่งน้อย ปีน้อย ถ้าซื้อรถตลาดซื้อไม่ได้ครับ ถ้า ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ครับ อ่า ปีใหม่ๆ ไม่น้อยนะครับ ก็อยู่ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็ราคาอยู่ประมาณ สองแสนห้า สองแสนสาม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ อ่า คนขายนะครับ อ่า ถ้าซื้อเต็นท์ราคานี้ไม่ได้นะครับ นพรบอกว่าถ้าซื้อเต็นท์ก็ต้องมี สามแสน กว่าครับ ถ้าเพื่อนๆหา หาใน ในกลุ่มของ Suzuki ครับ เขาจะขายครับ เจ้าของขายเองนะครับ เขาจะอยู่ประมาณราคานี้ที่ผมพูดนะครับ ก็ Suzuki รถมือสองราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าเราซื้อใหม่ป้ายแดงก็ราคาก็พอๆกับรถ อ่า ค่ายอื่นนะครับ รถ Suzuki เป็นรถที่ อ่า ออปชั่นน้อยนะครับ ก็ออปชั่นไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้นพรก็ใช้มา อ่า แปด ปีนะครับ คันนี้ใช้มา แปด ปี ตอนนี้ก็ออกมาปี สองพันสิบห้า นะครับ ออกมารุ่นแรกๆครับ ตั้งแต่เปิดตัว อ่า ก็ขับมา อ่า แปด ปีครับ ยัง ปัญหายังไม่มีนะครับ ของนพรก็ดูแลมาอย่างดีนะครับ อ่า เช็คระยะตลอดนะครับ ก็ปัญหาไม่มี เป็นรถที่ขับทางไกลก็ ก็ประหยัดนะครับ วิ่งใกล้ๆในเมืองก็ประหยัดครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ อ่า ก็คันนี้เราก็รถ อ่า แปด ปีนะครับ อันนี้เราเพิ่งทำสีมาใหม่นะครับ อันนี้เราทำสีใหม่ ก็เราก็เปลี่ยนหน้าใหม่ อ่า เปลี่ยนหน้าปี สองพันสิบห้า ครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เนี่ยครับ หน้าเดิมจะไม่ใช่หน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าอีกหน้า หน้าเก่า เราก็เปลี่ยน อ่า หน้าใหม่ครับ อ่า เปลี่ยนหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม อ่า ก็ถ้า Suzuki Ciaz ครับ ถ้ารถปีอ่า สองพันสิบห้า ครับ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อ่าราคา สองแสน กว่าอาจจะได้ตัวท็อปเลยนะครับ สองแสน ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ครับ อาจจะได้ตัวท็อปเลย อันนี้ก็ อ่าก็ต้องดูจังหวะที่เราซื้อครับว่าจะมีคนขายไหม อ่าหาหาซูซูกิก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามือสองค่อนข้างเยอะ ราคาก็ไม่แรง เป็นรถที่น่าใช้ก็ขับดี ก็เครื่องก็ดีนะครับ ไม่อืดนะครับอ่า เครื่องพันสองนะครับอ่าพันสองอีโคคาร์ก็ใช้ดีครับ อันนี้ก็นพรก็จะมาคุยให้ฟังนะครับว่าอ่ารถ Suzuki Ciaz มันน่าใช้ไหมถ้าเราหารถมือสองนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดตัดสินใจซื้อนะครับรถ Suzuki Ciaz ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ก็ว่าราคาก็ไม่แพงนะครับ มือสองราคาถูกมาก อ่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อครับ ก็ Suzuki ก็เป็นรถที่คุ้มนะครับ ตัวถังใหญ่อ่านั่งสบายนะครับอันนี้ตัวถัง Suzuki ค่อนข้างใหญ่นะครับ นั่งสบายขับสบายอ่านพรก็นี่ก็ใช้มา รถคันนี้ก็ แปด ปีแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ